สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องบ้านในฝันจะมานำเสนอเกี่ยวกับประโยชน์ของถ่านก้อนดำๆที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันมาอย่างยาวนานนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักถ่านกันก่อนนะครับ ถ่านเป็นคาร์บอนชนิดหนึ่งที่เกิดจากการเผาไหม้ในสภาพอับอากาศ ทำให้เจ้าถ่านมีสีดำและมีรูพรุนขนาดเล็กอยู่มากมายนะครับ และถ่านเองก็มีคุณสมบัติในการช่วยดูดซับกลิ่นได้อย่างดี รวมถึงยังมีแร่ธาตุที่สมบูรณ์ เช่น แคลเซียม โพแทสเซียม และแมกนีเซียมในปริมาณที่สูงอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง 5 ประโยชน์ของถ่านก้อนดำๆกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อ 1 นะครับ ช่วยลดความชื้น ด้วยตัวถ่านเองมีรูพรุนค่อนข้างมาก และมีคุณสมบัติในการดูดซับความชื้น เพื่อนๆลองนำถ่านไปวางบริเวณที่มีความชื้น เช่น ห้องน้ำ รับรองได้เลยว่าความชื้นจะลดลงแน่นอนครับ ข้อ 2 ช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำ และสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงปลาอาจจะประสบปัญหาเรื่องน้ำในตู้ปลาชอบขุ่นมัว เพื่อนๆลองเอาถ่านลงไปแช่ในตู้ปลา ถ่านจะช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำ แถมถ่านเองยังมีแร่ธาตุ เช่น แคลเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม ทำให้น้ำใสสะอาดอีกด้วย และยังช่วยเร่งการตกตะกอนของฝุ่นละอองในน้ำได้อีกด้วยนะครับ ข้อ 3 ดูดซับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ อย่างที่หลายๆบ้านมักจะพบเห็นถ่านอยู่ในตู้เย็นเป็นประจำ นั่นก็เพราะว่าถ่านมีคุณสมบัติในการดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์นั่นเอง โดยเฉพาะกลิ่นประเภทไฮโดรคาร์บอน เช่นกลิ่นสี กลิ่นบุหรี่ และกลิ่นน้ำมันนะครับ ข้อ 4 ยืดอายุดอกไม้สด หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าถ่านมีคุณสมบัติในการช่วยยืดอายุของดอกไม้สด ก็เพราะว่าถ่านมีแร่ธาตุค่อนข้างสูง และยังมีคุณสมบัติช่วยเร่งการตกตะกอนของฝุ่นละอองในน้ำ จึงช่วยชะลอการเหี่ยวเฉาของดอกไม้ได้อีกด้วยนะครับ ข้อ 5 ปกปิดรอยขีดข่วน หลายๆท่านอาจจะพบเจอปัญหารอยขีดข่วนเล็กๆ ตามเฟอร์นิเจอร์สีดำ เราสามารถใช้ถ่านนำมาถูบริเวณที่มีรอยขีดข่วน เพียงเท่านี้เราก็สามารถกลบรอยขีดข่วนให้เนียนตาได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับคุณสมบัติของถ่านมีมากมายกันเลย แต่ถ้าหากเพื่อนๆมีวิธีอื่นๆ ก็สามารถนำมาแบ่งปันกันใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ